คำว่า อาสวะ เป็นคำสำคัญในพระพุทธพจน์ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสบ่อยมาก และถือเป็นกิเลสระดับลึกสุด ที่เป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลาย เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ ความหมายของคำว่า อาสวะ มาจากรากศัพท์ว่า อาสวะ ไหลซึม ไหลอาอบ หมักหมม ใช้ในความหมายว่ากิเลสที่หมักหมมในสันดานซึมซาบออกมาเป็นตัณหาและทิฏฐิ เปรียบเหมือนน้ำหมักดองที่ค่อยๆไหลซึมออกมาไม่ได้แสดงตัวทันทีเหมือนโทสะหรือราคะแต่ซ่อนลึกอยู่ในจิต ประเภทของอาสวะตามพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสว่าอาสวะมี4ประเภท 1. กามาสวะความหมักดองในกามความติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส 2. ภวาสวะความหมักดองในภพคือความอยากเป็นอยากเกิดอยากมีตัวตน 3. ทิฏฐาสวะความหมักดองในความเห็นผิดเช่นสัสตทิฏฐิเชื่อว่าตัวตนเที่ยง หรืออุเฉทิฏเชื่อว่าตายแล้วสูญ 4. อวิชชาสวะความหมักดองในความไม่รู้ความจริงคือไม่รู้ไตรลักษณ์ไม่รู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค วิธีละอาสวะตามพุทธวจนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอาสวะละได้ด้วย7วิธีได้แก่ 1. ด้วยการเห็นทัศนะใช้ปัญญาเห็นไตรลักษณ์ 2. ด้วยการสำรวม สังวร รักษาอินทรีย์ไม่ให้ฟุ้งซ่าน 3. ด้วยการใช้ ปริโภค บริโภคสิ่งต่างๆอย่างรู้ประมาณ 4. ด้วยการอดทน อธิวาสนะ อดทนต่อเวทนาและสิ่งยั่วใจ 5. ด้วยการเว้น ปหานะ เว้นสิ่งที่เป็นเหตุแห่งกิเลส 6. ด้วยการเจริญ ภาวนา พัฒนาสมถะและวิปัสสนา 7. ด้วยการรู้แจ้ง ปฏิเวทะ รู้แจ้งอริยสัจจึงสิ้นอาสวะโดยสมบูรณ์ สรุปแก่นแท้ของอาสวะ คือกิเลสหมักหมมลึกๆในสันดาน มี4อย่าง กามภพทิฏฐิอวิชชา สิ้นอาสวะได้ด้วยการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8นำไปสู่การบรรลุพระอรหันต์ สรุปสั้น อาสวะคือกิเลสหมักหมมลึกในสันดานอันเป็นเหตุให้เวียนว่ายตายเกิดดับได้ด้วยอริยมรรค